หอนาฬิกานครพนมค่ะ โอเคค่ะ มาจ้าวันนี้เรามากินข้าวต้มเส้น ยำหอยแครง นี่ข้าวต้มเส้นเพิ่มไข่เยี่ยวม้า เลิศค่ะ อันนี้เป็นเครื่องปรุงนะ จี๊ดจ๊าดเลยล่ะ เรามากินที่ถนนคนเดินนะคะ
เมื่อวานชั่วโมง
ร้านข้าวต้มเส้น
ที่ว่าไอ้นี่
หอนาฬิกา
ออกไปตั้ง
ส่วนของเราเพิ่มตีนนะคะ เพิ่มตีนไก่
เอาไม่ว่าเลยค่ะไม่เจ้าอยู่ ไปเทแต่ตอนดีพูด มันเกิดมันหนูก็สังเกตแล้วว่าแสดงว่า ไม่ชอบหน้า
ร้อนๆอยู่เลยนะคะทุกคน
เป็นอย่างนั้น
รอให้มัน
ตอนละครั้งแต่นี้
หายร้อนก่อน สั่งได้นะคะว่าจะเอาแบบไหน เพิ่มตีนเพิ่มตีนเพิ่มไข่เพิ่มอะไรแล้วก็สั่งเพิ่มเลือด ดูค่ะ
โอ้ยน่ากลัว
สุดยอดลูกชิ้นปลา
ยาก นี่บ่อย
สดแบบร้อนๆเลยนะจ๊ะ
ติดหน้าผาก
เราจะเอาน้ำยำมาใส่
เอา ประกัน เออ
ก็จะเป็นรสชาติดี จะมีกระเทียมด้วยนะคะ กระเทียมเจียว
การจะ
มีเลือดนะ
มันเป็นอะไรเงิน
เลือดก็เป็นก้อนๆอยู่เลยนะจ๊ะดู
ไม่นะระยะเวลา
สุดยอด
5 ปี
ดูเลือด
ก็นั่นแหละระยะเวลา
ร้อนๆอยู่เลยจ้า
มันน่าจะ อาจจะเริ่มต้นที่ 50,000 ก็จะแรก
ลองซดดูนะ
อ๋อ ปล่อยปล่อยปล่อย ปล่อย เออเอาพี่หนุ่มออกไปนะ จะไม่ดูบอก
ค่อยๆซดนะ
เอาเลย
เพราะมันร้อน ใช่ เราเอาน้ำ ยำมาใส่
อืม
ก็โอเคแล้วจ้ะ ไม่ต้องปรุง ส่วนมากเราไม่ค่อยปรุงนะคะมากินทีไรอ่ะ กลัวเผ็ด แล้วแต่คนชอบนะคะว่าใครจะปรุงอันนี้ปรุงแล้ว ส่วนเราไม่ปรุงนะคะเราจะกินแบบนี้เลย ไม่ปรุงก็อร่อยดี เป็นธรรมชาติของ ข้าวต้มเส้น ข้าวต้มเส้น นครพนมเรียกข้าวต้มเส้นนะคะที่อื่นเขาเรียกเส้นก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บน้ำใสก๋วยจั๊บน้ำข้น กินเป็นอาหารเช้าหรือว่าอาหารเย็นก็ได้ แซ่บ จ้ะ มาเด้อ กินด้วยกันนะคะทุกคน นี่ เลือดเป็นก้อนๆ เส้นก็เต็มถ้วย ถ้วยนี้นะคะ60 บาท ประมาณ60 บาท 50-60 บาทแล้วแต่ เราจะใส่ อะไรนะคะ ร้อนๆ มา ร้อนนะคะเราก็เลยรอก่อน โอเคนะกินแล้วนะ